Good morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Ever Podcast ทุกท่าน มารับฟังบทความดีๆยามเช้าไปกับแจนภักษีเคนาภูมิด้วยกันนะคะ สำหรับเช้าวันนี้ก็มีบทความที่อยากจะมาแบ่งปันชื่อว่า แปด แนวทางการพัฒนาตนเองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ให้ประสบความสำเร็จในชีวิตทุกด้าน เชื่อเหลือเกินค่ะว่าพื้นฐานที่สำคัญของคนประสบความสำเร็จอย่างหนึ่งก็คือทักษะแนวทางการพัฒนาตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นอยากให้ประสบความสำเร็จทางด้านหน้าที่การงาน การเงิน ทางครอบครัว มีคนรัก มีคนเมตตา การทำธุรกิจ ล้วนแล้วแต่ย่อมเกิดขึ้นจากการพัฒนาตัวเองเป็นพื้นฐานที่สำคัญ และไม่มีใครที่ไม่เคยลำบาก โดยเฉพาะคนประสบความสำเร็จ ย่อมลำบากผ่านอุปสรรคปัญหามาแล้วด้วยกันทุกคนค่ะ เพียงแต่วันนี้หากเรามีการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่อง นั่นจะทำให้เราสามารถเป็นเข็มทิศเดินทางไปสู่ความสำเร็จได้แบบไม่หลงทาง มาฟังกันค่ะ ปัจจัยในการพัฒนาตัวเองให้ประสบความสำเร็จนั้นมีอะไรกันบ้าง ข้อที่หนึ่ง เอาชนะความคิดด้านลบในตัวคุณ ทุกคนล้วนมีความคิดของตัวเอง ความคิดมีทั้งด้านดี ด้านลบขึ้นอยู่กับสถานการณ์ หากคุณสามารถรู้ทันความคิดลบของคุณ และแปลเปลี่ยนเป็นความคิดดีๆ สิ่งดีๆ ก็จะเกิดขึ้นกับคุณเสมอ หากคุณรู้ทันความคิด ไม่ว่าสถานการณ์นั้นเกิดอะไรขึ้นก็ตาม คุณก็จะสามารถผ่านมันไปได้ค่ะ ข้อสอง เอาชนะความกลัวอย่างกล้าหาญ ในโลกใบนี้คงไม่มีใครที่ไม่มีความกลัว แต่ความกลัวก็ไม่ใช่สิ่งเลวร้าย เพราะความกลัวก็อาจจะช่วยให้เรารอดพ้นจากสิ่งชั่วร้ายหรือเหตุการณ์ต่างๆมากมายค่ะ แต่ถ้าหากคุณกลัวทุกสิ่งทุกอย่าง จนวิ่งหนีจนหลีกหนีทุกสิ่งทุกอย่าง เช่น ปัญหา ถ้าเรากลัวการเจอปัญหา แล้วเราก็หนีมันไปตลอดชีวิต เราก็จะไม่มีทางไปสู่ความสำเร็จได้เลยดังนั้นจงเปลี่ยนความกลัวในตัวเองให้เป็นความกล้าหาญ คนที่มีความกล้าหาญคือคนที่สามารถจะฝ่าฟันอุปสรรคปัญหาสิ่งต่างๆไปได้ภายใต้ความกลัวที่มีอยู่ค่ะ ข้อสาม มองโลกให้กว้างและตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน ในโลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และถ้าหากเราพัฒนาตัวเองให้ทันตามเหตุการณ์นั้น เราก็จะพบว่าเรามีความคิดของเราเพียงแค่คนเดียว โลกเราก็จะแคบ ไม่มีอะไรที่ทำให้เราได้เรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มเติม แต่ถ้าวันนี้เรามองโลกกว้างและพยายามตั้งเป้าหมาย แล้วก็เชื่อมั่นกับสิ่งที่เราตั้งเป้าหมาย แล้วชัดเจนลงมือทำจนให้มันชัดเจนขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆ ในโลกกว้างที่เปลี่ยนแปลงไปตลอดเวลา แต่เรายังคงมีเป้าหมายที่ชัดเจน เราก็จะสามารถบรรลุเป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอนค่ะ โดยเฉพาะคนที่ทำธุรกิจ ความชัดเจนในเรื่องของเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญมากๆ เพราะจะเป็นสิ่งที่เป็นเข็มทิศนำทางสู่การเป็นผู้นำและประสบความสำเร็จของคุณได้อย่างแน่นอน ข้อสี่ อย่าให้คำวิจารณ์มาทำลายเป้าหมายชีวิตของคุณ ไม่มีใครในโลกนี้ที่จะรอดพ้นจากคำวิพากษ์วิจารณ์ หรือการนินทา ไม่มีใครในโลกนี้จะทำทุกอย่างถูกใจคนทุกคนได้ทั้งหมดจริงไหมคะ ดังนั้นแนวทางการพัฒนาตัวเองของคนประสบความสำเร็จ คือไม่สนใจคำพูดของผู้อื่น และไม่นำมาคิดให้ทำร้ายจิตใจของตัวเอง เพราะมันไม่มีประโยชน์และยังเสียเวลาอีกด้วย อย่าใส่ใจกับคำวิพากษ์วิจารณ์ของคนจนลืมเป้าหมายของตัวเองไป แต่จงใส่ใจการพัฒนาชีวิต พัฒนาทักษะของตัวเองให้เก่งขึ้นค่ะ ดีกว่าที่จะเอาเวลาไปใส่ใจชีวิตของคนอื่นที่มาวิจารณ์เรา ข้อห้า อย่าเสียเวลากับการเปรียบเทียบตนเองกับคนอื่น การเสียเวลาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น มันไม่มีประโยชน์เลย และยังลดการพัฒนาของเราลงอีกด้วยเนื่องจากวันนี้คุณไม่สามารถจะรู้ได้เลยว่าคนเหล่านั้นเขาสร้างภาพอะไรมาหลอกคุณหรือเปล่า หรือเขามีสิ่งอะไรที่เป็นเหมือนเราบ้างหรือเปล่า ดังนั้นวันนี้คุณไม่มีวันที่จะไปถึงเส้นชัยหากมัวแต่สนใจคู่แข่งหรือมองแต่คู่แข่งโดยที่คุณไม่วิ่ง จงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ข้อหก ปรับตัวและเปิดใจรับความคิดต่าง การปรับตัวเป็นสัญชาตญาณของการเอาชีวิตรอดของสัตว์รวมถึงมนุษย์ด้วย เป็นเรื่องที่ดีถ้าคุณสามารถปรับตัวเองได้ในทุกสถานการณ์ให้อยู่รอดได้ และการปรับตัวยังหมายถึงการพัฒนาตัวเองอีกด้วย นอกจากการปรับตัวเองพัฒนาตัวเองแล้ว เราควรเปิดใจรับฟังความคิดเห็นของผู้คนรอบข้างด้วย เพราะสิ่งนี้จะทำให้เราเปิดโลกทัศน์ค่ะ ได้มีไอเดียใหม่ๆ มุมมองใหม่ๆ เห็นช่องทางใหม่ๆค่ะแต่ถ้าหากคุณเป็นคนใจแคบไม่ฟังความคิดเห็นของใครเลย ก็ยากมากที่เราจะประสบความสำเร็จจริงไหมคะ ข้อเจ็ด จงคบคนที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น วันนี้เรามีเพื่อนที่สามารถจะคุยแล้วต่อยอด มีความสุข ยิ้มได้ สามารถคิดถึงสิ่งดีๆ พัฒนาธุรกิจ พัฒนาทักษะต่างๆ ไปร่วมกันได้มากน้อยแค่ไหน เพราะสิ่งนี้ค่ะ ทุกๆวันหากเราได้คุยกับคนที่เขาต่อยอดชีวิตเราให้คิดสิ่งดีๆ ให้มองอนาคตมองเป้าหมาย เชื่อเหลือเกินว่าเพื่อนกลุ่มนี้ก็จะพาเราไปสู่ความสำเร็จแต่ถ้าหากเรามัวแต่พูดกับคนที่ฉุดเราต่ำลง นินทาชาวบ้าน ไม่ทำงาน ขี้เกียจ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคุยกับคนกลุ่มนี้บ่อยเข้า บ่อยเข้า บ่อยเข้า ก็จะเริ่มมีนิสัยแบบเดียวกับเขา และท้ายที่สุดแล้วคุณก็จะเป็นพวกเดียวกับเขา ก็คือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จ ข้อแปดค่ะ ข้อสุดท้ายสำคัญมากๆ จงเป็นผู้ที่มีความอ่อนน้อมถ่อมตนเสมอไม่ว่าคุณจะมีความรู้มากเพียงใด หรือจะเป็นผู้ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ขนาดไหน การอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นสิ่งที่พึงกระทำ เพราะคนที่โง่เขามักจะแสดงตัวเองว่าฉลาด แต่คนที่อ่อนน้อมถ่อมตน ก็จะเป็นผู้ที่ฉลาดและได้รับโอกาสที่ดีมากกว่าคนที่เย่อหยิ่งเสมอค่ะ วันนี้คุณจะไม่มีโอกาสใดๆ หากคุณไม่อ่อนน้อมถ่อมตนและคิดว่าตัวเองเก่งกว่าผู้อื่นเสมอนะคะ ท้ายที่สุดแล้วแนวทางการพัฒนาตัวเองที่พูดมาทั้งหมด ย่อมประกอบไปด้วยความต่อเนื่อง ความสม่ำเสมอ การฝึกฝนตนเองค่ะ และสิ่งเหล่านี้ล่ะค่ะ จะเป็นเครื่องมือนำพาให้เพื่อนๆทุกคนไปสู่ความสำเร็จในชีวิต หน้าที่การงานครอบครัวและทุกสิ่งทุกอย่างที่ตั้งใจไว้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
Good Morning EVER Podcast เพราะทุกเช้าคือการเริ่มต้นใหม่ที่สวยงามเสมอ